เพื่อนๆกำลังมองหาและก็กำลังจะเปิดตัวละครโปรดอยู่หรือเปล่าครับ ผมขอแนะนำเจ้านี่เลย OverTopup Fanpage มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน เป็นบริษัทที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานมากกว่า ห้า ปี และตอนนี้นะฮะก็มีโปรโมชั่นราคาเรทเพชรคุ้มๆตามภาพเลยนะครับ ใครสนใจผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิป ก็สามารถกดลิงก์เข้าไป และก็ขอให้ได้ตัวละครตามที่คุณหวังไว้นะครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ MaoGaming ครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแชร์ trick หรือว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่บางคนอาจจะรู้แล้วแต่เผื่อว่ามีบางคนอาจจะไม่รู้นะครับ คือเป็นเทคนิคการทำยังไงให้ เราเล่นกิจกรรมทั้งสองกิจกรรมได้รับรางวัล ที่แลกรางวัลได้เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับคือกิจกรรมตอนนี้มันจะมีอยู่สองกิจกรรมใหญ่ๆเนาะไอกิจกรรมอันนี้ใกล้จะหมดวันที่เก้านี้นะครับแล้วก็กิจกรรมนี้ใกล้จะหมดวันที่ยี่สิบห้าอันนี้จะหมดวันที่เอ่อสิบเอ็ดนะครับขอโทษ ก็ ในกิจกรรมเนี่ยมันก็จะมีแบ่งเป็นรางวัลที่มันเหมือนเป็นเนื้อเรื่องหลักนะครับแล้วก็ อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนเนื้อเรื่องหลักแล้วก็เล่นกิจกรรมไปนะครับอันนู้นอันนี้เราก็จะได้รางวัลมาตาม quest ของกิจกรรมนะครับเนี่ยถ้าเราทำตามนี้นะครับเราก็จะได้รางวัลเป็นเค้กเป็นอันนี้เป็นโทรโข่งเป็นอะไรนะครับอันนี้คือเป็นรางวัลหลักๆนะครับ แล้วก็ มีอีกอันหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับที่มันจะทำได้ ได้เป็นด่านๆเนี่ยครับแล้วก็ พอเราผ่านครบแล้วเนี่ยเราจะมาทำได้ทุกๆวัน วันละกี่ครั้งก็ได้แล้วแต่เราพอใจนะครับแต่ว่ามันจะมีรางวัลพิเศษข้างบนนี้ครับ ที่บอกว่า extra reward สองทับสอง คือ ทุกๆวันเนี่ยเขาจะให้รางวัลพิเศษสองรอบนะครับคือสองรอบเนี่ยเราจะได้ทวีคูณว่างั้นเถอะนะครับ เหมือนกับ quest ประจำวันข้างนอก หรือว่าโบนัสประจำวันข้างนอกนะ ทีนี้เทคนิคคือ ถ้าเรามาคลิกที่ recommend ตรงนี้ครับมันก็จะมี เป็นบ่งบอกว่าตัวละครไหนเป็นตัวละครที่ ได้โบนัสเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ตัวละครที่ได้รับโบนัสเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตรงนี้ สองตัวนี้ ก็คือกอเรียกับน้องแอดด้าแล้วก็มีดอกจันสัญลักษณ์สีม่วงๆเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกนะครับแล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็นตัวที่ได้โบนัสบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อตัวมีสัญลักษณ์สีทองเป็นตัวบ่งบอกเหล่านี้นะครับ คือเวลาเราไปทำ quest เนี่ย ไปทำไปลงเนี่ยนะเราก็เลือก sweep ใช่ไหม ปกติมันจะได้แปดร้อยนะครับ ปกติมันได้แปดร้อยซึ่งผมไม่รู้ว่าแปดร้อยเนี่ยมันทวีคูณหรือยังนะหรือว่ามันจะบวกไปอีกอันนี้ผมไม่รู้นะอาจแต่ว่ามันจะได้ประมาณแปดร้อยบวกลบ แต่ถ้าเกิดว่าเรากด swipe เนี่ย และเรามีตัวละครที่มันเป็นตัวโบนัสเนี่ยเกมมันจะ auto เอาตัวโบนัสลงมาให้เลย full team นะครับในที่นี้คือน้องแอดด้าหนึ่ง Gloria หนึ่งแล้วก็ตัวกีกี้ สองแล้วก็ตัว น้องเบอริลอีกหนึ่งนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันเขียนไว้ข้างบนแล้วว่าเนี่ยมันจะเป็นตัวม่วงสองเป็นตัวทองสามคือเต็มสุดๆแล้ว อันนี้คือดีที่สุดเท่าที่เราจะใส่ได้แล้ว เป็นตัวทวีคูณเค้ก หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ จากแปดร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรากด confirm ไปปุ๊บ เนี่ยจากแปดร้อยเนี่ยเราจะได้มา สองพันแปดสิบ เห็นไหม แล้วเราก็ทำอย่างเงี้ยสองวันเราก็จะได้เค้กวันละ สี่พัน กว่า นะครับ สี่พัน กว่าเห็นป่ะเนี่ยได้อีกได้มาสะสมอีกแล้วแล้วในนี้เราก็เลยมีเค้กที่จะเอาไปแลกเต็มไปหมดเลยเราสามารถแลกได้อย่างเต็มอิ่มเลยถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้นะครับแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งคือ เมื่อเราเอาตัวละครชุดแรกลงไปแล้วเนี่ยครับ ไอตัวละครชุดนั้นเนี่ยมันจะมี cooldown สามชั่วโมงเนี่ยเห็นไหม มันจะต้องพักสามชั่วโมงนะครับดังนั้นอย่าใจร้อน ลงไปปุ๊บรอสามชั่วโมงแล้วค่อยลงอีกรอบหนึ่งอย่าใจร้อนไม่งั้นนี่ถ้าคุณลงซ้ำเนี่ยคุณจะได้โบนัสแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมเพราะว่ามันจะมีตัวสีทองแค่สองตัวเหลืออยู่อะไรเงี้ยนะครับดังนั้นถ้าจะให้มีประสิทธิภาพสูงสุดคือรอสามชั่วโมงแล้วก็เอาตัว full team แรกอะที่มันจะมีดอกจันม่วงๆบอกดอกจันม่วงๆบอกแล้วก็สีทองทั้งสามตัวเนี่ยไปลงนะมันก็จะได้โบนัสเยอะนะครับ นั่นแหละ มันเลยเป็นเทคนิคเล็กๆที่ ผมว่าเราต้องมาย้ำนะเผื่อว่าใครที่อยากจะทำกิจกรรมแล้วเวลายังเหลืออยู่เนี่ยยังทำทันอยู่ยังปั๊มเค้กได้อยู่นะครับ เช่นเดียวกันครับกิจกรรมทางฝั่งซ้ายนะครับ ก็ใช้เทคนิคเดียวกันได้เหมือนกันแต่ว่ากิจกรรมทางฝั่งซ้ายนี่ก็ต้องเล่นเนื้อเรื่องไประดับหนึ่งมันถึงจะปลดล็อกนะเออไม่ไกลหรอกเล่นไปนิดหน่อยก็จะปลดล็อก พอปลดล็อกปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกันครับ ผิดผิดผิด อ่าตรงนี้มันก็เหมือนกันครับมันก็จะมีด่านให้เล่นเนี่ยง่ายๆเล่นไปจนครบใช่ป่ะ เราก็กดเข้าไป เออมาดู recommend ก่อนเนี่ย recommend มันก็จะแนะนำว่ามีตัวละครสีม่วงสองตัวนี้นะที่จะได้โบนัสเยอะแล้วตัวนี้ก็จะได้โบนัสน้อยหน่อยนะครับซึ่งไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นตู้กาชาใหม่ๆแหละนะบังเอิญว่าผมมีแค่ตัวเดียว นะดังนั้นเวลาผมกดเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ มันก็เลยได้โบนัสแค่ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า เรามีสีม่วงแค่ตัวเดียวนอกนั้นเป็นตัวสีทองนะครับไม่เป็นไรอันนี้สูงสุดที่เราจะทำได้ละก็กด confirm ไป
わかった。
จากปกติเท่าไหร่ก็จะได้เป็นแปดร้อยบ้างเมื่อกี้ก็จะได้ตรงนี้เป็น หนึ่งพันแปดร้อย อันนี้ห้าร้อยอะไรเงี้ยก็ตามตัวคูณที่เราจะคูณได้นะครับเช่นเดียวกัน พอเราเอาชุดที่ดีที่สุดของ กิจกรรมนี้ลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะรออีกสามชั่วโมงเห็นไหมครับ มันก็ต้องรออีกสามชั่วโมงเนี่ย สองชั่วโมงห้าสิบเก้านาทีก็คือสามชั่วโมงเนี่ย ก็รออีกสามชั่วโมงแล้วค่อยมาลงอีกรอบเช่นเดียวกันทั้งสองอย่าง ทุกๆคือลงไปรอบแรกในในหนึ่งวันปุ๊บ อีกประมาณสามชั่วโมงก็มาลงกันทั้งสองกิจกรรมคุณก็จะได้ ไอ้แต้มเนี่ยที่จะมาแลกเนี่ยเต็มอิ่มเลยทีเดียวนะตอนนี้มี เจ็ดพัน กว่าแต้มก็แลกอะไรแล้วแต่ว่าคุณจะแลกอะไรอันนี้ผมคง บอกไม่ได้ว่า ควรแลกอะไรเพราะว่าแต่ละคนก็มีในใจอยู่แล้วล่ะนะครับส่วนใหญ่สิ่งที่ดีๆจะอยู่ข้างบนนะครับส่วนใหญ่สิ่งที่ดีๆจะอยู่ข้างบนแล้วแล้วก็กิจกรรมมันค่อนข้างนานแล้วก็ อย่างอันเนี้ยตั้งยี่สิบเจ็ดวันก็คือหนึ่งเดือนถ้าคุณมาทำอย่างนี้ทุกวันผมเชื่อว่าคุณแลกได้แทบจะทุกอย่างนะครับอย่างน้อยคือสิ่งที่คุณต้องการได้แน่นอนนะดังนั้นก็ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับที่อยากจะมาแชร์กันคือสรุปคือให้มาทำกิจกรรมเหล่านี้ ล็อกอินเข้ามาเนี่ยทำกิจกรรมทุกวัน แล้วก็เอาตัวละครที่เป็นตัวโบนัสเต็มทีมเนี่ยลงไปอย่างละหนึ่งแล้วก็รอสามชั่วโมง แล้วก็มาลงอีกอย่างละหนึ่งวันละสองรอบอย่างเงี้ยทุกวันสำหรับสอง สองกิจกรรมจนกว่ากิจกรรมจะหมดคุณก็จะได้แต้มไปแลกทรัพยากรเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่มาแชร์กันในวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับใครที่ดูแล้วเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วก็ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ MaoGaming กันลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ